ตรงนี้นะครับที่ทำการของเราก็อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ พื้นที่อุทยานของเราเนี่ยจะอยู่ติดกับ เขตชุมชนเลยนะครับเพราะว่า ตรงกลางตรงนี้นะครับ เหมือนเหมือนเหมือนหมู่บ้านนะครับเข้าไปสร้างสร้างหมู่บ้านอยู่ตรงอยู่กลางป่าเลยตรงนี้ก็จะมีปัญหาเยอะเรื่องบุกรุกพื้นที่นะครับ เขานะเขา
เขาลงสู้นะ
เขา
สู้นะโดนอัดเลย
นายหลวงของเรา ทรงงานด้านอนุรักษ์ป่าไม้ อนุรักษ์อย่างเหน็ดเหนื่อย แต่พวกแกก็ยังไม่เลิกทำลายสักที ทำไมวะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือภัยธรรมชาติ พวกแกคิดกันบ้างไหม ต่อไปจะอยู่กันยังไง
ทุกวันนี้ เหล่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทุกคน ยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ที่จะดำรงไว้ซึ่งผืนป่าและธรรมชาติของพวกเราชาวไทย ให้คงอยู่สมดังพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานที่จะรักษาผืนป่าและธรรมชาติไว้ เพื่อปวงชนชาวไทยตราบนานเท่านาน
พี่ครับอย่าลืมนะครับเฮ้ยก่อนนะครับ ครับผม
นั่งลง นั่งลง